คลายล็อกสิทธิ์บัตรทองรักษาได้ทุกที่ไม่ต้องมีใบส่งตัว เป็นเรื่องจริงหรือเปล่าในวันนี้พี่เกดมีข่าวมาเล่ามาแชร์ให้เพื่อนๆได้ฟังนะคะ ก็ก่อนไปฟังรายละเอียดนะคะพี่เกดก็อยากฝากทุกคนนะคะ กดติดตามนะคะ กด Subscribe นะคะ แล้วก็กดกระดิ่งกันไว้นะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปสาระดีๆนะคะ ที่ช่องของเรานะคะพี่เกดก็ตั้งใจนะคะที่จะทำคลิปมาเลือกเนื้อหาข่าวนะคะ ที่เป็นจริงที่สุดนะคะ มาให้เพื่อนๆได้ฟังนะคะ เพื่อไม่ให้เป็นการเข้าใจผิดนะคะ จะเลือกข่าวที่แน่นอนแล้วชัวร์แล้วนะคะ มาแชร์ให้เพื่อนๆได้ฟังนะคะ ในวันนี้นะคะก็เป็นเรื่องของบัตรทองนะคะ โดยเมื่อวันที่ 25 ตุลาคมที่ผ่านมานะคะ ได้มีข่าวออกมาว่าสิทธิ์บัตรทองเนี่ยรักษาได้ทุกกรณีไม่ต้องมีใบส่งตัวนะคะ หลายๆคนก็ถามเข้ามาว่ามันเป็นข่าวจริงไหมนะคะพี่เกดไปหาข้อมูลมาแล้วนะคะ ก็สรุปได้ดังนี้นะคะ โดยเมื่อวันที่ 15 ตุลาคมที่ผ่านมานะคะโฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีนะคะ ก็ได้เปิดเผยว่านายกรัฐมนตรีนะคะ ก็ได้มอบให้กระทรวงสาธารณสุขนะคะดำเนินการตามนโยบายยกระดับระบบสวัสดิการแห่งรัฐนะคะ ด้านสาธารณสุขกรณีบัตรทองนะคะ ให้สามารถใช้ บริการได้ทุกที่นะคะ แล้วก็ยกเลิกการใช้ใบส่งตัวผู้ป่วยนะคะ กรณีที่มีความจำเป็นนะคะ ต้องเน้นว่า ในกรณีที่มีความจำเป็นต้องเปลี่ยนสถานรักษาพยาบาลเท่านั้นนะคะ โดยสรุปในพี่เกดก็สรุปมาให้สั้นๆนะคะ 4 หัวข้อด้วยกันนะคะ นั่นก็คือ 1 ประชาชนนะคะจะสามารถรักษาพยาบาลที่ใดก็ได้นะคะ 2 นะคะผู้ป่วยในที่จำเป็นนะคะต้องย้ายสถานพยาบาล ย้ายโรงพยาบาลนะคะ ไม่ต้องใช้ใบส่งตัว 3 นะคะประชาชนเมื่อต้องการแจ้งย้ายหน่วยบริการนะคะ เมื่อเราทำการแจ้งย้ายหน่วยบริการไปแล้วเนี่ยก็สามารถไปใช้สถานพยาบาลนะคะที่ใหม่ได้ทันทีนะคะ ไม่ต้องรอ หลังจากแจ้งแล้วก็สามารถไปใช้บริการที่ใหม่ได้ทันทีเลยนะคะ 4 นะคะผู้ป่วยมะเร็งจะได้รับการรักษาในโรงพยาบาลที่มีศักยภาพนะคะ และก็ไม่แออัดนะคะ สรุปสั้นๆมาแบบนี้นะคะ 4 หัวข้อด้วยกันค่ะส่วน ในส่วนในการปฏิบัตินะคะ จะเริ่มใช้ได้เมื่อไหร่นะคะ ที่เป็นที่แน่นอนค่ะว่าจะใช้ได้เมื่อไหร่นะคะพี่เกดก็จะมาอัปเดตนะคะ มาแชร์ข่าวให้เพื่อนๆได้ฟังอีกครั้งหนึ่งนะคะว่า สรุปแล้วนะคะ มาตรการตรงนี้นะคะ จะเริ่มใช้ได้เมื่อไหร่นะคะ ก็เป็นข่าวดีนะคะสำหรับพี่ๆเพื่อนๆหลายคนนะคะ ที่มีใช้สิทธิ์บัตรทองนะคะ ที่บ้านพี่เกดก็มีลูกสาวนะคะ มีคุณแม่นะคะ ที่ใช้สิทธิ์บัตรทองอยู่นะคะ ก็ขอแสดงความยินดีด้วยนะคะ ก็เป็นเรื่องดีๆในยุคนี้นะคะ ที่เราจะได้ สะดวกสบายขึ้นนะคะ เพราะว่าในสมัยก่อนเมื่อก่อนนะคะ จะไป โรงพยาบาลอื่นเนี่ยต้องรอใบส่งตัว ซึ่งบางครั้งนะเขาใช้เวลาเป็นวันนะคะ ก็ฝากทุกคนไว้ด้วยนะคะสำหรับใครที่อยากให้ทำเรื่องอะไรนะคะ มาคอมเมนต์กันไว้ได้นะพี่เกดจะไปหาข้อมูลมาให้นะคะ จะหาข้อมูลที่ชัดเจนที่สุดแล้วก็เป็นจริงที่สุดนะคะ ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาฟังแล้วก็กดติดตามนะคะ สวัสดีค่ะ